ก็พอปุ๊บอบมันจะเห็นเป็นนั่นเลย
รอบแรกไม่รู้หรอก รอบแรกจะไม่สวย แต่รอบสองก็จะเห็นชัดเลยว่าเงาโอ้โหมันจะสวยจะเป็น layer เป็นประกาย จะเห็นเป็นน้ำขึ้นมาเป็น wet look สวยมาก กล้อง JVC อยู่บ้านอ้วนใช่ป่ะ
ครับ
แบตซัมซุงผมเอาไปไว้ที่บ้านสวนอะแบตโน้ตบุ๊กอะ
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านสวนไปเอาได้เลย
ได้พี่
แล้วไปเอาแบตกล้องอ้วนเลยนะไหนกล้อง
ได้พี่
เอา JVC ไปด้วยนะเผื่อผมใช้ส่วนตัวผม
ได้พี่
ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
แต่แม่โบอยู่กับพี่คนหนึ่งครับพี่
ไปหาเอาในถุงไหนก็ไม่รู้
ลืมแล้วลืมบอกว่า